بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เรานั้นได้มาพบปะพี่น้องนะครับแห่งครั้งหนึ่งมาอู้จากันในเรื่องราวของอันอิสลามนะครับแล้วก็
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็คือขอให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้ยืนหยัดกันในเรื่องราวของอันอิสลาม เราก็ยังอยู่ในเรื่องของซะกาตนะครับแล้วก็เราก็ได้อู้กันไปในเรื่องของคนที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายซะกาตนะครับอาจารย์มูหำหมัด บินต่วนเราก็ได้อธิบายนะครับในเรื่องของมุสลิมคนที่เป็นไทยคนที่ครอบครองในเรื่องของนิศอบนะครับแล้วพอเราก็ได้มาอู้กันในเรื่องของนิศอบเนี่ยนักวิชาการเปิ้นก็ได้มีมุมมองนะครับในเรื่องของ เงื่อนไขนะครับในเรื่องของนิศอบการพิกัดเนี่ยว่าจะพิกัดนี่มันหมายความว่าอย่างเงี้ยว่าอันหยังแล้วก็ถูกวางเงื่อนไขอันหยังพ่องนะครับก็ได้อู้กันไปนะครับในมุมมองทัศนะต่างๆนะครับแล้วเราก็ยังอู้กันในเรื่องของว่า พิกัด แล้วก็ รอบปีนะครับรอบปีของแต่ละอย่างเดี๋ยวแต่วันนี้อาจารย์มินตวนก็จะมาอู้ นะครับขยายความในเรื่องของเนี่ยพิกัดเอ่ยนะครับหรือว่ารอบปีเอ่ยหรือว่าการครอบครองนะครับตามทัศนะอุลามา
ในตอนที่แล้วเนี่ยอาจารย์อ่านไป ถึงเรื่องของพิกัดนะครับที่ว่าถ้าหากว่าเป็น ทรัพย์ประเภท
งอกเงยออกมาจากดิน
ธัญพืชนะฮะธัญพืช
ครับ
นะเช่นแล้วก็ประเภทสิมาศก็คืออินทผลัมนะครับพวกธัญพืชพวกข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรก็ดีหรือถั่ว
ครับ ครับ ครับที่สามารถเก็บกักไว้ได้
จะต้อง ไม่มีโหนก็คือไม่มีรอบปีสำหรับสิ่งเหล่านี้
ครับ บ่ต้องไปรอรอบปีแล้ว
แล้วอาจารย์อ่านต่อว่า
นะครับ
สิ่งใดบ้างที่มี ต่อจากนี้ไป
อ๋อนี่อันนี้มันเป็นทัศนะหนึ่งของนักวิชาการนะครับเดี๋ยวผมอ่านนะครับวะกอลันอับดารีอัมวาลุซะกาตดอรบาน อะฮัดุฮุมามาฮุวะนะมาอุนฟีนัฟซิฮิกัลฮุบูบวัสซิมาร ฟะฮาซาตะจิบซะกาตุฟี ลิวุจูดิฮิ นะครับอันนี้อันดับแรก
ท่านอัลอับดารีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับ
ครับ
ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าอัมวาลุซะกาตก็คือ อันอัมวาลอัซะกาวียะห์นะครับ
ครับ
ทรัพย์ซะกาตนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ
ครับ
ประเภทที่หนึ่งนะ
ครับ
ทรัพย์ที่ตัวมันเองงอกเงยด้วยกับตัวมันเอง
อ๋อครับ
นะเช่นพวกฮูบูบก็คือ
พืชครับ
ธัญพืชต่างๆนะที่สามารถเก็บไว้ได้เช่นพวก ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวสาลี
อ๋อ ครับ
นะข้าวสาลีแล้วก็ ถั่วต่างๆนะ
ครับ
รวมไปหมดปุ๊บวัดสีมาตก็คือผลไม้ที่เก็บได้เช่นอินทผลัม
ครับอินทผลัม
นะฮะพืชผลนะครับ ฟะฮาซาตะยิบอัซะกาตฟีฮิลิวุญูดีฮินะ ก็ ให้จ่ายซะกาตเลยนะครับเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะ
والثاني ما يرصد للنماء كالدراهم والدنانير وعروض التجارة والماشية فهذا يعتبر فيه الحول فلا زكاة في نصابه حتى يحول عليه الحول.
นั่นคือซะกาตประเภทที่หนึ่ง
ครับ
ที่พูดไปตะกี้ก็คือ พวกซุรุพวกธัญพืชพวก
ครับ
อินทผลัมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ที่งอกเงยด้วยกับตัวมันเอง
ในตัวของมันเอง
ด้วยกับตัวมันเองนะเป็นการเพิ่มพูนด้วยตัวมันเองเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ต้องมีโหน
ครับ
เพราะมันมีอยู่แล้วพอครบนิสอบก็ออกซะกาตเลยนะครับส่วนทรัพย์ซะกาตประเภทที่สองเนี่ยนะทรัพย์ซะกาตประเภทที่สองเนี่ย
มันมีอยู่แล้ว ได้เลย
ก็คือเป็นทรัพย์ที่การงอกเงยของมันนั้นต้องรอคอยเวลา นะต้องรอคอยเวลาเช่น ดารอฮิม
ครับ
เงินนะครับ
เงินดิรฮัม
ดิรฮัมดานานิดก็คือเงินเหรียญทองคำ
เงินดีนาร์ ครับเหรียญทองคำ
วะอุรุติยารอสินค้า
สินค้าที่มาค้าขาย
นะ เพราะสินค้าเนี่ย มันต้องอาศัยเวลา
ครับ
นะครับในการที่จะทำให้มันงอกเงยขึ้นมานะท่านต้องเอาไปวางไว้ที่ร้านและกว่าที่จะลูกค้าจะมาซื้อ
ครับ
นะการงอกเงยของมันนั้นไม่ได้ผลิตออกมาทันทีทันใด นะ
วัลมาชียะห์
วัลมาเชียก็คือปศุสัตว์ต่างๆนะปศุสัตว์ต่างๆ
ครับแล้วก็ฟะฮาซายุอตะบรุฟีฮิลฮอลฟะลาซะ
เพราะฉะนั้น ทรัพย์ซะกาตต่างๆเหล่านี้จริงอยู่ว่ามันมีความหมายว่านามะคือการงอกเงยก็จริงแต่ว่าการงอกเงยที่ต้องอาศัยเวลา
ครับ อาศัยเวลา
นะครับอาศัยเวลา นะ
อันนี้ก็ต้องรอรอบปีนะครับแล้วก็ฟะลาซะกาตะฟีนิซอบิฮิฮัตตายะฮูละอะลัยฮิลฮอลนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อครบพิกัดเมื่อหนึ่งเมื่อไหร่แล้วครบพิกัดยังไม่ต้องออกซะกาตทันทีแต่จะต้องรอครบรอบปีเพื่อให้เกิดความเป็นการงอกเงยจริงๆนะฮะ
ครับ ครับก็ต้อง อ๋อ ครับและตรงนี้เนี่ยเปิ้นบอกว่าวะบิฮิกอลันฟุกฮากาฟะ อินตะฮามินันมัจมุอะลินนะวะวี
ดังกล่าวก็เป็นคำทัศนะของนักฟิกทั่วๆไปนะครับแล้วก็อันนี้อิบาเราะห์เนี้ยนะคำพูดเนี้ยผู้เขียนได้นำมาจากมัจญะมุของอิหม่ามนะวะวี
ครับ ครับ อ๋อเป็นหนังสือของท่านอิหม่ามนะวะวีนะครับ
นะครับ
แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์จะมีฟัตวาจากหัวข้อที่ผ่านมานะครับ
ที่อธิบายไว้ ตอนนี้เราสรุปกันหน่อยนะว่า
ครับ
ที่ผู้เขียนได้ระบุว่า ซะกาตนั้นนะครับเป็นวาญิบให้กับมุสลิม
ครับ
นะครับมุสลิมแล้วก็เป็นไทยไม่เป็นทาส
ไทยแล้วก็ครอบครอง
และเป็นผู้ที่ครอบครองพิกัดคือนิสอบนะครับ
พิกัดครับ
ของทรัพย์สมบัติชนิดใดก็แล้วแต่ที่เป็นทรัพย์สมบัติประเภทที่ต้องจ่ายซะกาตคือที่งอกเงย
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นซะกาตที่งอกเงยเป็นทรัพย์ที่งอกเงยเนี่ย แล้วก็ผู้เขียนได้ ผู้เขียนได้ระบุไว้แค่2ประเด็นด้วยกัน
ครับ
นะครับเงื่อนไขก็คือ1ทรัพย์เนี่ย จะต้องเป็นพิกัดที่
ครับ
เห
ครับ
ลือจากการนำไปใช้ในสิ่งที่ของจำเป็น
ความจำเป็น ครับ
กับการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ ครับ
ยารักษาโรคแล้วก็อะไรต่างๆแม้กระทั่งเครื่องมือประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
นะและที่สองก็คือค
ครบรอบปี
รบรอบปีแต่เงื่อนไขที่หนึ่งที่ผม
ฮิจรี
ทิ้งประเด็นไว้กับอาจารย์ดาวุฒก็ตรงที่ว่า
เก็บไว้แต่งงาน
แม้กระทั่งการเก็บ เงื่อนไขที่ระบุนะถ้าเราไม่ดู ถึงความจำเป็นจริงๆแล้วเงื่อนไขที่ระบุ ว่าทรัพย์นะครับทรัพย์ที่เราครอบครองพิกัดมันตะกี้เนี่ย
ครับ
ต้องเกินจาก การนำไปใช้ในสิ่งจำเป็นเนี่ย
ครับ
นะ ในบางครั้งในนี้ระบุถึงแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยซื้อรถ ที่อยู่อาศัยแล้วก็มัดกับก็คือยวดยานพาหนะ
ครับ
นะครับและแม้กระทั่งเครื่องมือในการประกอบอาชีพเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยตั้งประเด็นขึ้นมากับอาจารย์ดาวุฒว่า ไม่ได้แปลว่าคุณเก็บเงินไว้เพื่อสิ่งเหล่านี้จนครบรอบปีแล้วคุณไม่ต้องออกซะกาตโดยอ้างจากคำอธิบายนี้ไม่ใช่นะอันนี้อาจ
ครับ อ๋อมาได้ครับ
จะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนได้ หมายถึงว่า ในปีนั้น นะคุณมีความจำเป็นอะไรคุณก็ซื้อไปแล้ว
ครับ
และเหลือจากนั้นน่ะถ้าครบนิสอบครบพิกัดคุณต้องจ่ายซะกาต
ครับ ครับ
ไม่ได้แปลว่าคุณเนียดคุณตั้งเจตนาว่าจะซื้อรถ
ครับ
แต่คุณก็เก็บเงินไว้เกินพิกัดแล้วแต่คุณยังไม่ได้ซื้อรถในรอบปีนั้น
ครับ ครับ
แล้วคุณไปอ้างว่า ก็ซะกาตก็คือเงินที่เหลือจาก ของที่ซื้อแต่ตอนนี้คุณยังไม่ซื้อ
บางคนบอกบางคนเก็บตังมา5 ปีแล้วบอกว่าอ๋อตังนี้จะซื้อรถบ่ได้ไปใช้อย่างเพื่อจะซื้อรถ
และครบนิสอบแล้ว
บ่ใจซะกาตได้บ่ใจซะกาตก็ได้เพราะว่าอันเปิ้นบอกว่าอันนี้มันเป็นความจำเป็นอันนี้บ่ได้นะครับเนาะ
เพราะจำเป็น ไม่ได้
อันนี้ต้องเข้าใจให้ถูก
คือหมายถึงว่าคุณต้องซื้อในปีนั้นแล้วก็เงินมันก็ขาดจากเงินมันก็ขาดไปจากพิกัด
ครับ ครับมันพร่องไปมันบกพร่องไปบ่ครบซะกาตบ่ครบนิสอบแล้วแล้วอันนั้นน่ะก็ว่ากันใหม่
หรือเก็บไว้เพื่อแต่งงานดูคนนู้นทีดูคนนี้ทีไม่ยอมแต่งงานเสียที
ครับ สมมุติว่าเก็บ เงินไว้200,000แล้วแต่ดูคนนั้นกำดูคนนี้กำเลือกนักกันเนาะบ่ยอมแต่งสักเตือแล้วเงินมันเงี้ยใดมันครบแล้วนี่ที่เขาเก็บไว้มันครบพิกัดที่ศาสนากำหนดเอาไว้แล้วก็ครบรอบปีแล้วตรงนี้มันจะว่าอย่างไรครับอาจารย์
นะ
มีฟัตวาอย่างมาเสนอครับ
ก็ ผม ที่ผมอธิบายไปว่าจริงๆแล้ว ความหมายจริงๆนั้น การที่คุณครอบครองทรัพย์ไว้ นะจนครบพิกัดแล้วถึงแม้ว่าคุณคิดว่าจะเอาไว้ซื้อของจำเป็นกับการดำรงชีวิตก็จริงแต่คุณยังไม่ซื้อจนครบรอบปีเนี่ยคุณต้องจ่ายซะกาตไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านก็แล้วแต่
ครับ อ่า ครับ ครับ
คุณยังไม่ได้ซื้อในปีนั้นและเงินคุณครบพิกัดอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ครบรอบปีต้องจ่าย
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคำฟัตวาที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะจาก หนังสือฟัตวาของอัลลัจนะอัดไดมะลิลบูสอัลอิลมียะวัลอิฟตาแปลว่าอะไรอาจารย์อัลลัจนะอัดไดมะ
ครับ องค์กร นะครับ
คำฟัตวาจากคณะกรรมการถาวร
คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยนะครับทางวิชาการและก่อการตัดสินชี้ขาด
เพื่อการวิจัยทางวิชาการ การตัดสินชี้ขาดปัญหาศาสนา
ศาสนา
นะ วันเอรชาดแล้วก็การเสนอแนะการชี้นำ
ครับการชี้แนะ
นะ หนัง คำฟัตวานี้นะครับเป็นคำฟัตวาในหมายเลขที่7940นะครับ ของฟัตวาลัจนะไดมะส่วนมากเราจะคุยจะพูดกันแค่เพียงว่าลัจนะไดมะก็เป็นที่รู้ว่าเป็นคำฟัตวาของเทซาอุดิอาระเบียซึ่ง
ครับ ของ ประเทศซาอุดี ครับ
บุคลากรที่อยู่ในฟัตวาลัจนะไดมะนะครับคณะกรรมการถาวรเพื่อคำฟัตวาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบุคลากรของ
ครับ
องค์กรกิบัตอุลามะอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะบางคนก็เป็นทั้งสองนะ คำฟัตวามีว่ารอจุลุนคำถามนะครับรอจุลุนอินดะฮูนุกูดุน นะรอจุลุนอินดะฮูนุกูดุนวะกัดฮาละอะลัยฮิลฮอล
ครับ
นะ ลากินนะฮูญะมะฮาลิกัยยะตะซะวะจะ บิฮาฟะฮัลอะลัยฮิซะกาตุน
อ๋อครับ
นี่ครับอาจารย์ คำถามมีอยู่ว่า ชายคนหนึ่งเนี่ยเขามีเงินอยู่
ครับ
นะชายคนหนึ่งเขามีเงินอยู่ นะ แล้วเงินก้อนนี้ครบรอบปีแล้ว
ครับ
แสดงว่าเขาเก็บเงินไว้ครบรอบปีแล้วลากินนะฮูญะมะฮาลิกัยยะตะซะวัจบิฮาแต่เงินก้อนนี้เขาเก็บสะสมไว้เพื่อที่จะแต่งงานหรือใช้เงินก้อนนี้
ครับ
นะ อาจจะเอาไว้ทำสินสอดบ้างจะเอาไว้ซื้อบ้านบ้างอะไรก็แล้วแต่ละแต่
อืม อืมถึงแม้ว่าจะไว้แต่งคนที่สอง
ก็ตามนะก็ตามเพราะศาสนานุโลมอยู่
อ๋อก็ตาม ครับ
นะ อาจารย์ดาวุฒคิดจะเอาคนที่สองหรือเปล่าไม่รู้นะ
อันนี้ต้องนอกประเด็นครับ
เอานอกประเด็นนะ เอาละ ในคำถามบอกว่าชายคนหนึ่งนะครับชายคนหนึ่ง เขามีเงินอยู่นะครับท่านผู้ชมชายคนหนึ่งเขามีเงินอยู่แล้วก็เงินก้อนนี้ นะครับครบรอบปีแล้ว นะ เขาเก็บรวบรวมเงินก้อนนี้ไว้เพื่อที่จะแต่งงาน นะคำถามมีว่าฟะฮันอะลัยฮิซะกาตุนเขาจำเป็นต้องออกซะกาตไหมต้องจ่ายซะกาตไหมจากเงินก้อนนี้
ครับ อ่า
เพราะอะไร เพราะมันครบพิกัดครบรอบปีเงื่อนไขแล้วแต่เขาเก็บไว้เพื่อใช้กับสิ่งที่มีความจำเป็นกับชีวิตการดำรงชีวิตเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะ ยาวาบนะตัวยิมก็คือยาวาบคำตอบของราชนาไดมะนะครับคณะกรรมการถาวรเพื่อการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ตอบทันทีเลยว่าตาญิบูฟีฮาอัซซะกา จำเป็นจะต้องออกซะกาตเงินก้อนนั้นจำเป็นต้องออกซะกาตอาจารย์
อืม
ลิดูคูลิฮาฟีอุมูมินอะดิลละอัดดาละอะลาวุญูบิซะกา
ครับ อืม
เขาบอกว่าไงก็บอกว่าเนื่องจากว่า เงื่อนไขที่คุณเก็บไว้เนี่ยนะเงินก้อนนี้ มันอยู่ภายใต้ คำ อะไรหลักฐาน
ที่ครอบคลุม
โดยภาพรวมของหลักฐาน
ครับ
ที่ต้องออกซะกาต
ที่บ่งชี้ว่าจำเป็นแล้ว
จำเป็นต้องออกซะกาตเพราะว่าหนึ่งมีการคุณเป็นมุสลิม
ครับ
นะ
อ๋อเงื่อนไขครบหมด
เป็นมุสลิมเป็นฮุรเป็นไทย
ครับ ครับ ครบ
นะแล้วก็ครบพิกัดละ นะและทรัพย์ก็คือทรัพย์ซะกาตละ
ครบ แล้วก็ครบรอบปีแฮม
ครบรอบปี
ครบทุกอย่างละ
นะครบทุกอย่างซึ่งหลักฐานเงื่อนไขเหล่านี้ก็อยู่ในหลักฐานทั่วๆไปที่บอกว่าต้องออกซะกาต
ครับ
นะจึงเป็นหลักฐานทั่วๆไปที่ต้องออกซะกาตวะกาวนูยูรีดุอัยยะตะซะวัจบิฮาไกรุมุสกิตลิวุญูบิซะกาตฟีฮา
ครับ
ทางราชนะก็ตอบว่าคณะกรรมการถาวรเพื่อการชี้ขาดปัญหาศาสนาตอบว่า สำหรับการที่ท่านปรารถนาที่จะแต่งงานด้วยกับเงินก้อนนี้
ครับ ครับ
ไม่ไปทำให้การเป็นวาญิบออกซะกาตหลุดพ้นไปตกไป
ตกไป อืม
เหตุผลอย่างนี้ไม่ได้เพราะคุณครอบครองหนึ่ง
ดังนั้นอันนั้น ครับ
ทรัพย์ ครบพิกัดแล้ว ครบเงื่อนไขของพิกัดแล้ว
ครบรอบปีครับ
นะทุกอย่างเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้มันอยู่ภายใต้หลักฐานที่ชี้บ่งชี้ให้ออกซะกาตนะครับ
ครับ ถ้าหากว่าเราคิดกันง่ายๆก็คือฟัดดูของอัลลอฮ์ก็ เอาฟัดดูของอัลลอฮ์ให้เรียบร้อยไปก่อนเดี๋ยวอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้เราได้แต่งงานง่ายขึ้นกันอย่างการเราต้องมองตรงนั้นเนาะ
ใช่ ง่ายขึ้นอะไรต่างๆนะ
ครับ
อันนี้ก็คือประเด็นแต่ว่าผู้ถามเขาก็
แม่นครับเขาก็มีความ
สงสัยว่าถ้าเก็บไว้เพื่อแต่งงานนี่เผื่ออาจจะรอดมั้ง
สงสัย ครับ แม่นครับเพราะว่ามันก็เป็นความจำเป็นเนาะถ้าหากว่าอาจจ่ายออกไปบางทีมันก็อาจจะขาดตกบกพร่องก็ต้องไปเก็บแหมบางเพราะบางคนเนี่ยการหาเงิน
ความจำเป็น
มันไม่ได้ง่ายๆ
ครับ
แต่เขาคือตรงนั้นแต่ขอให้เกิดไว้อย่างเดียวนะครับว่าเมื่อฮืออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะฮือเพิ่มพูนอย่างแน่นอนนะครับ
คำฟัตวานี้นะวะบิลลาฮิตอฟิกวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิอัจมะอีนละจนะไดมะที่ตอบคำฟัตวานี้ออกมานะครับคนเป็นหัวหน้าคณะกรรมการวินิจฉัย
ครับ ครับ
นะครับวินิจฉัยก็คือ อับดุลนาซีรบินอับดุลลอฮ์บินบาสคือเชคบินบาสเลย
ครับ
ในสมัยนั้นนะ
ครับ
มุฟตีใหญ่ของซาอุดิอาระเบียตอนนั้นก็เป็นหัวหน้ากรรมการในการวินิจฉัยคำถามนี้นะครับ
ครับ ครับ
ต่อลงมาก็รองหัวหน้าก็คือ เชคอับดุลรอซักอาฟีฟีนะครับแล้วก็
ครับ
สมาชิกที่ร่วมกันวินิจฉัยก็คือเชคอับดุลลอฮ์คอนยานกับเชคอับดุลลอฮ์กอมูด
ครับถือว่าเป็นกีบาตทั้งนั้นเลยนะครับ
นะครับ จะเป็นกิบารอาวุโส
อาวุโสทั้งนั้นเลยนะครับ
อุลามะอาวุโส
มี ฟัตวาต่อก็ครับอาจารย์ในเรื่องที่คล้ายๆกัน
ลองดูนะครับใกล้เคียงกัน
ครับ
มีคำถามอยู่ว่า นะครับมีคำถามอยู่ว่า คำฟัตวาที่210นะครับ210
เป็น
เขาบอกว่า มีชายคนหนึ่งเขาได้รวบรวม เงินไว้จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เขาหามาด้วยมือของเขาเองเราดู
อืมครับ
นะ อักลาบุฮาฮาลาอะลัยฮิมฮาวลแต่ส่วนใหญ่แล้วทรัพย์ก้อนนี้
ครับ
นะ ครบรอบปีแล้ว
ครับ
นะอิลลาอันนะฮูซอรฟะฮาฟีอัชยาอาดัตอะลัยฮิบินนัฟ แต่ว่าบางส่วนเนี่ย นะบางส่วนเนี่ยเขาก็นำไปซื้อ นะครับนำไปซื้อสิ่งของต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเขา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยครบพิกัดคือเขามองตรงที่ว่าไอ้ตรงโฮนตะกี้นะ
อ่าครับ
วายัสอันฮันตะยุซะกาตเบียเพราะฉะนั้นทรัพย์ตัวนี้เนี่ย ต้องออกซะกาตไหม
ต้องจ่ายซะกาตก็
คือเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็บางส่วนก็ดึงออกมาใช้จ่าย
ครับ ครับ
บ้างแล้วแต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าครบโอนแต่เขาก็ไม่อาจจะมองตรงที่ว่า
อ่าครับ
บางส่วนอาจจะทบกลับไปใหม่
ครับ
อาจจะไม่ครบโอนอะไรตรงนี้นะเดี๋ยวดูคำฟัตวานี้เขาอธิบายว่าไง นะเขาถามว่า ทรัพย์ตัวนี้จะต้องจ่ายซะกาตหรือไม่นะครับ คำตอบคือมาฮาละอะลัยฮิลฮาวลมินันนุกูดอัลลตีญะมะฮาวะกานะกัดบะละกอนิซอบันฟะตะญิบุฟีฮิซะกา วะลา ตุสรฟฟีฮิบะดัลฮาวลบิซาวาจินวะนะฮวิ อันดับแรกขอให้ประเด็นนะให้คำตอบว่า
ครับ
ทรัพย์ที่ครบรอบปีแล้วเนี่ยที่คุณเก็บรวบรวมไว้แล้วครบรอบปีแล้วเนี่ยนะ แล้วครบนิสอบก็คือครบพิกัดของมันแล้วเนี่ย จำเป็นต้องจ่ายซะกาตสรุปง่ายๆว่าเงินทองของเราที่เราเก็บรวบรวมไว้เมื่อครบพิกัดแล้วแล้วครบรอบปีแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ให้จำไว้เลยว่าจะต้องจ่ายซะกาต
คือคุณจะใจอย่างใดก็จ้างแต่ถ้าหากว่ามันยังครบรอบปีมันยังครบพิกัดมันก็ต้องไปดูว่าตรงนั้นละสองเงื่อนไขนี้มันครบปุ๊บคุณก็ต้องจ่ายซะกาตละ
นะ วะเราตุสรฟฟีบาดันฮุนบิดาวาจวะนะวีถึงแม้ว่าคุณจะเอาไปจ่ายมันหลังจากครบแล้ว
ครับ
ครบรอบปีแล้วเอามันไปจ่ายในกิจการอื่นเช่นการแต่งงานหรือว่าอื่นๆก็ตามก็ต้องจ่ายซะกาต
ครับ
ฟะอิซาลัมยะกุน อุคริจะ ฟะอิซาลัมยะกุนอุคริจะซะกาตมาวะญะบัตฟีซะกาตมิมมาลีฟะยะบากีอะลัยฟีซิมมะติฮิ
ครับ
นี่ต้องระวังนะอาจารย์
ครับ
เขาบอกว่าถ้าหากว่าเงินก้อนนี้ นะเงินก้อนนี้ ครบโอนแล้วครบพิกัดแล้วแล้วยังไม่นำออกไปจ่ายซะกาต
ครับ
นะ ยังไม่นำไปจ่ายออกซะกาตนะ เขาก็บอกว่ามันยังคงเป็นอามานะห์ติดตัวอยู่
อ่า
ที่ต้องจ่ายซะกาตในส่วนที่เหลือ
ครับ
คือสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเรามีเงินอยู่ สัก1 ล้านอาจารย์มีเงินสัก1
ครับ
ล้านเก็บไว้ครบพิกัดครบอะไรทุกอย่างแล้วพอครบโอนรอบปีแล้วแต่ยังไม่จ่ายซะกาต
อ่า ครับ ครบรอบปีเรียบร้อย ครับ
นะ
แล้วเงินไปใช้
หลังจากนั้นพอครบโอนแล้วเนี่ย เราเอาไปแต่งงานไป500,000 ก็เหลืออีก 500,000 ความหมายของประโยคนี้หมายถึงว่า
ครับ ครับ
จำนวนเงิน 100,000เนี่ยยังคงค้างในการต้องจ่ายซะกาตอยู่จะคุณจะไปคิดแค่500,000 500,000ไม่
ครับ ครับ
500,000ไม่ได้คุณต้องคิดจากล้านหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเขาใช้คำว่าฟยาบากิยะอะลัยฟีซิมมะตี
ครับ ครับ
ส่วนที่จ่ายไปแล้วก็จริงแต่มันครบพ้นมาแล้วครบรอบปีมาแล้วก็ต้องออกซะกาตด้วย
เอา ครับเอาให้มันชัดๆหนึ่งกำหนึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะเผื่อพี่น้องต่างบ้านจะฟัง
เป็น เดี๋ยวขออ่านก่อนจะจบนิดนึง
เอาแหมหน่อยนั่นก็ได้ครับ
นะยะตะอัยยะนุอะลัยอิกรอยุฮาจำเป็นที่คุณจะต้อง
ครับ
ออกมันออกซะกาตมันอัมมามาลัมยะฮิล มาอัมมามาลัมยะฮุลอะลัยฮิฮุล มิมมาลิฮิ บิอันตุสรฟฟีฮิบิลอินฟากกับละซาลิกะฟะลาซะกาตฟีแต่สำหรับทรัพย์ของท่านที่ยังไม่ครบ รอบปี
ครับ
นะแล้วท่านก็ใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย นะก่อนที่จะครบรอบปีเนี่ย
ครับ
อันนั้นไม่มีซะกาตสรุปง่ายๆว่าทรัพย์ที่เราเก็บไว้
ครับ
แล้วครบ พิกัดแล้วครบพ้นครบรอบปีแล้วและเราไม่จ่ายซะกาตแต่เรามาจ่ายมันลดลงไปเนี่ยต้องดึงมาออกซะกาตจากจำนวนเดิม
ครับ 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 ครับ
นะแต่ส่วนที่เราจ่าย ไปก่อนและเงินเรายังไม่ครบโอนยังไม่ครบปียังไม่ครบ
ครับ รอบปี
พิกัดแล้วเราจ่ายไปก็ไม่มีซะกาตเดี๋ยวอาจารย์ลองสรุปสั้นๆอีกนิดหนึ่ง
ครับ ก็ก่อนที่จะสรุปเนี่ยผมขอยกตัวอย่างน้อยหนึ่งเผื่อพี่น้องจะอาจจะสับสนหน่อยเพราะมันยาวเนาะ ผมมีซะกาตอยู่สัก 150,000ผมมีทรัพย์อยู่150,000นี่มันครบซะกาตแล้วถ้าหากว่าเราดูเทียบเท่ากับทอง85กรัมเนี่ย
มีทรัพย์ ก็อาจจะเฉียดเฉียวอยู่นะก็ขอ
150,000 200,000แล้วกันบ่ เนาะ 200,000นี่ดีกว่าอาจารย์นี่
500,000ไปเลย 200,000ง่ายดี
85 กรัมเนี่ย200,000 แล้วผม
200,000
ครบรอบปีละแล้วก็ครบนิสอบละครบพิกัดละ ถึงเวลาละผมจะต้องจ่ายซะกาตแต่ผมยังไม่จ่ายเรื่อง
ไม่จ่าย
แล้วผมก็ไปจ่ายจนเหลือแค่ 5,000 บาท เหลือแค่ 5,000 บาท
5,000 จาก 200,000 เหลือ 5,000
จาก 200,000แล้ว 5,000 บาทแต่ว่ามันครบรอบปีแล้วอันนี้ ไอ้เงินที่ลดไปเนี่ยผมยังต้องจ่ายซะกาตอยู่ก่อน
จ่ายแต่จ่ายจากจำนวนเต็มนู้นนะ
จ่าย ต้องจ่ายจากจำนวนเต็มครับต้องจะ
จากจำนวนเต็ม นะจ่ายจากจำนวนเต็มนู้น
ถึงแม้ว่าตังเขาจะใจไปหมดเขาก็ต้องเป็นอามานะที่จะติดตัวเขาตลอด
เนี่ย ใช่
อันนี้ต้องเข้าใจ
เนี่ยเป็นซิมมะเนี่ยซิมมะที่
ครับ นี่เข้าใจชัดเจนนะครับทั้งผมเองก็เข้าใจพี่น้องก็หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับแล้วก็ทำได้ละนะครับนอกจากที่ว่าเราจะมานั่งอู้คุยกันในหนังสือฟิกฮุซุนนะห์เอาทัศนะของนักวิชาการเราก็ยังมีฟัตวามาเสริมนะครับอาจารย์มูฮัมหมัดบินตวนเปิ้นก็ได้ไปหาฟัตวาให้ประโยชน์กับเรานะครับแม้แต่ผมเองผมก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์นะครับในการอ่านฟัตวาในการอ่านหลายๆอย่าง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มาพูดคุยกันก็บ่หวังอะไรอย่างสักอย่างครับ เพียงแค่อย่างเดียวก็คือความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับส่วนวันนี้ก็จากลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์